สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านปังคุง Channel ครับ วันนี้เราก็เลิกงานเสร็จเนาะ ผมก็ลงมาหาปังทีเนาะ วันนี้ว่านัดจะไปถ่ายคลิปที่ไหนเนาะ ก็ติดตามรับชมครับ วันนี้เราก็มาบ้านน้องปังก่อน มาแล้วครับ นี่
ครับผม
ครับผม เป็นธรรมชาติมากครับผม ตอนนี้ก็ฝนตกครับท่านผู้ชม ฝนไม่ปล่อยเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็ถ่ายรอบบ้านก่อน ไปตรงนั้นไหมล่ะ วันที่เขาเผาศพอ่ะ
อ่ะ ไป
เออ พี่ว่าจะ work กับเนาะ กับบรรยากาศแบบ
เฮ้ย ฟ้าครึ้มฝนด้วย
โอ้ แม่งเอ้ย
ฝนตกว่ะ มันจะตกก็ตกไม่แรงนะเนี่ย
นี่หลังดี
อันนี้
เจ๊กไหมอ่ะ
เจ๊กอยู่งานศพไปแล้ว
เนี่ย เมาแล้วครับเนี่ย ไป เดินไป ไปครับท่านผู้ชม แหม ฝนก็เต็มใจเนาะ
เต็มใจเหลือเกิน
ตกแรงๆก็ไม่ตก ไปตกแบบเงี้ยๆ เงี้ยๆ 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 ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูช่วงที่เขาไปเผาศพเนาะ เป็นศพสมัยโบราณเนาะ
ใช่ครับ
เขาไปเผาอยู่ในป่าครับ ช่วงที่วัดยังไม่มีเมรุนะท่านผู้ชม
ใช่
ครับ ผมจำความได้ประมาณ ว่าประมาณ 40 ปีเนาะ
ใช่
ใช่นะ ใช่ ตอนนี้พี่อายุ 36 แล้วไง
ใช่ครับ
ใช่ ประมาณนั่นแหละ เออ ใช่ใช่ อ่ะ เดี๋ยวไปดูครับ ว่ายังหลงเหลือหรือเปล่าท่านผู้ชม ว่าห่างมา 40 ปีแล้วเนี่ย นี่นำทำทีมโดย
ใต้ต้น
ปังคุง Channel
เป็นต้นโพครับ
ครับ สมัยนั้นผมจำได้ครับผม ผมก็เผามาสองศพเนาะ
ใช่
ก็อาจจะเนี่ยญาติกันนี่แหละมั้ง
ใช่ครับ
ผมจำความได้นะ
ผมเองครับผม
ครับ ญาติปังคุงครับ เดี๋ยวเราจะมาสำรวจดู แต่ก่อนอาจจะเป็นทางวัวทางอะไรมันเดินง่ายไง
ใช่ แต่ก่อนมันเป็นทางวัว
เดี๋ยวนี้ครับรกมากครับท่านผู้ชม โอ้
ไม่ได้เหรอ
รกเนาะ จุดนี้ละมั้ง จุดนี้ละมั้ง
นี่ นี่ นี่
ไป เดินไป นี่แหละ
บริเวณนี้
เอาถ่าย ถ่าย ถ่ายยัง เอา เดี๋ยวหยุดก่อน ลงก่อน เปิดนี่ก่อน พลาดได้นะ ครับ จุดนี้ครับผมก็เคยเป็นจุดที่เผาศพสมัยนั้นเนาะ
ใช่ครับ
ช่วงที่วัดยังไม่มีเมรุนะท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวเราก็จะไปเดินดู แต่ก่อนอ่ะหมู่บ้านยังไม่มีครับ แถวนี้ครับผม เป็นป่าเป็นอะไรเนาะ อาจจะน่ากลัวหน่อย
ครับผม อ่ะ ครับผม วันนี้ก็พบกับช่องปังคุง Channel
อาจจะฝนปรอยหน่อยนะท่านผู้ชม
ครับผม ตุ้ยพาเลาะ พามา ตุ้ยพาเลาะมา
นั้น ในต้นมะค่าแต่ก่อนอยู่ไหน
ต้นมะค่า อ๋อ แต่ก่อนอยู่ตรงนู้นครับพี่
ใช่ไหม เออ เออ อยู่จุดนี้เนาะ
อยู่จุดนี้ครับผม
ใช่ ไป เดินไป ครับ ไป เดี๋ยวเราจะมาดูครับ จุดนี้ก็เคยเผาศพเนาะ สองศพเนาะ
เผาศพเจ้า ย่า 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 ป่ามันรกครับ แต่ก่อนมันจะมีงัว มันจะเตียนกว่านี้
เออจำได้นะครับ
อันนี้จะเป็นต้นโพนะครับผม
จุดนี้เป็นต้นโพท่านผู้ชม
พามาชมจุดเผาศพ
ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะน่ากลัวกว่านี้ครับ เพราะว่าจะไม่มีใครมาเลย
ใช่ใช่
ครับ ผม
อุ้ย ป่าลึกมากเลย ไม่ใช่แล้วผม
ลุยไป
ก็เดินไป
ลุยไป ตอนนี้ป่าอาจจะรก โห หลายปีอะ เอ้า ไป เดินดูไป
นี่ครับ เจอใต้ต้น
โอ้ ไม่มีทางคนเดินอยู่
อย่างเงี้ย นี่แหละ
ครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นโพท่านผู้ชมนี่
เป็นต้นโพ
ต้นโพครับ ไป นี่ครับ ใกล้ถึงแล้วครับ จุดที่เขาเผาศพเนาะ จุดนี้ครับ เผาประมาณสองศพอะท่านผู้ชม เขาเรียกว่าเผากองฟอนเนาะ ที่
กองฟอน
เออ ที่เอาไม้แบบมาเรียง
แล้วก็เผา
จุดไหน จุดนี้เหรอวะ
ช่วงบริเวณนี้
นี่ไง
นี่ ด้านหน้านี่ ด้านหน้า
นี่ทางก็มี
ด้าน เออ ไป
โอ้ย ไป เนี่ยทางก็มี ทางคนเดินเนี่ย จุดนี้มั้งเนี่ยนะ พี่จำได้จุดนี้ครับ
ใช่ ใช่ นี่แหละ นี่แหละ
เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้แหละ จำได้จุดนี้ เดี๋ยวก็มีพระมานั่งจุดนี้มั้ง
ใช่ใช่
อาจจะจำความได้อยู่
นี่ บริเวณ
นี่ นี่
ด้านหน้านะ
นี่ จุดนี้แหละ
ด้านหน้าเนี่ยครับผม
นี่ครับท่านผู้ชม ผมมาถึงจุดนี้ครับผม
จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร บริเวณที่ว่าหญ้าจะไม่ค่อย มันมีอยู่ครับ
นี่นะ เดินนี่แหละ
เป็นเดินครับ
เออ นี่เนี่ย
ใช่ครับ
เดินนี่แหละ เดินนี่แหละ
ด้านหน้านี่ครับ
ครับ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมา นี่ทางนี้ ทางดูนี่ นี่ครับ
ตอนเด็กน้อยที่ว่าตุ้ยพาเลาะก็
ยัง ใช่ พี่จำได้เลย พี่ก็เคยมาอยู่
ใช่
ว่าไอ้ตรงศาลลุงพุทธอ่ะ เออ
ตอนนั้นศพแรกครับ
เออ ศพแรกนี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็มีจอมปลวกครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
เรามีทางคนเดินอยู่นี่
ทางคนเดิน
นี่ครับ จุดนี้นะมั้งเนี่ย จุดนี้แหละครับเนี่ย เดินเดินนี่แหละ
จุดด้านหน้านี่แหละครับ เพราะว่าตรงข้ามกับต้นสะแกครับผม
นี่ครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้ครับที่เคยเผาศพนะ
ครับผม
มาสมัยก่อนครับ แต่นี่ก็อดีตกับปัจจุบันอ่ะ มันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ก่อนหญ้ามันไม่รกขนาดนี้ครับ จุดนี้แหละครับ จำได้จุดนี้แหละ
นี่ครับ
นี่ครับ
อาจจะมีเศษซากอยู่บ้างนะครับ
โอ้ มันหลายปีแล้ว
มีเศษซาก
นี่แหละ อยู่ที่นี่แหละ จุดนี้แหละ
ใช่ครับ นี่แหละ
นี่แหละ เดินเดินนี่แหละ เพราะว่าตรงกับต้นโพพอดีไง
ใช่ เพราะว่าต้นโพอยู่ประมาณนี้ครับผม
เนี่ย จุดนี้ครับผม อาจจะเคยแบบเผาศพมาเนาะ ตอนศพสมัยแต่ก่อนเนาะ
ฟอนขึ้นมาครับ
ใช่
ไม้เลย ไม่ใช่ไม้ครับ
นี่ไม้นี่แหละ จุดนี้แหละ นี่นะ นี่แหละ เอ้า ถ้าเดินไปก็มันก็ออกทางแล้วไง นี่แหละบริเวณนี่แหละพี่ใหญ่นะ
สมัยแต่ก่อนเนาะวัดมันก็เขาเรียกว่าไม่มีเมรุครับผม
เนี่ยเดินนี่แหละเนี่ย
ไปก็ไปไกลครับผม ไปต่างหมู่บ้านเลยครับ
จุดนี้ก็มีถุงอยู่ครับนี่
นี่ก็เขาเลย
นี่แหละปังเนี่ยมีถุงมีอะไรอยู่ด้วยเนี่ย เนี่ยมีอยู่ นี่ครับมีเศษถุงเศษอะไรครับนี่จะนี่ มีถุงด้วยนี่ จุดนี้แหละนี่แหละเนี่ยเดินนี่แหละเนี่ยเพราะว่า
นี่ครับใช่นี่
เดินเนี่ย
ยังเป็นสมัยแต่ก่อนอยู่เลยครับ
นี่ครับอาจจะจุด
เพราะว่ามันจะมีต้นไม้ต้นนี้ต้นไม้สแกครับ ไม้สแกครับ ที่เลยตายไปแล้วแหละ
นี่แหละมา บริเวณนี่แหละ
ครับผมนี่แหละเพราะว่าเป็น
ใช่
ลานที่กว้างครับ
ครับบริเวณนี้จุดอาจจะจุดเผาศพครับแต่ก่อนครับ ช่วงนี้มันรกหมดแล้วท่านผู้ชม
ว่า
อะไรมันจะเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ
มาก ครับผม
โอ้ดูต้นโพครับเนี่ย
เพราะว่าจะมีต้นโพแล้วก็พระก็นั่งสวดใต้ต้นโพครับผม ป่ามันก็ค่อนข้างที่จะรกครับผม
โอ้รกมากเลยแหละนี่ครับ ก็เผาศพ ดั้งเดิม
ใช่ครับ
สมัยนั้นเนาะ
ใช่สมัยที่ว่า
ช่วงที่เมนยังไม่มีท่านผู้ชม เดี๋ยวเขามาเผานี่ครับ
ใช่
สองศพเนี่ยจำได้ ปะ
เราศพอีกศพนึงก็เป็นศพอังัดครับผม
เออใช่เออใช่ใช่เนาะ
สองศพ
เออ
ศพแรกคือศพปู่ผม
นี่ครับ บริเวณครับท่านผู้ชม บริเวณครับนี่จุดเผาศพ
ไม่ได้ตาพ่อ
สมัยแต่ก่อนครับ
ตา กินแล้วทาง
โอ้อาจจะเดินยากรกหน่อยครับ
เพราะว่า
ไป
แกเสียปุ๊บทีนี้ก็ไม่ได้เอาไปวัดครับผม ถ้าเอาไปก็เอาไปอีกต่างหมู่บ้านมันก็เลยไกลครับผมมันเลย
ไป
เขาเรียกว่าอะไร
แต่ก่อนเตียนเนี่ยนะ
ใช่
ช่วงที่มีวัวมีอะไรเนี่ย
มีงัวมีอะไรมันก็จึงแบบว่า
เดี๋ยวนี้มันวัวก็ขายหมดเนาะ
งัวเนื้อ ขายหมดครับก็ไม่มีปล่อยมาอีกเลย
โอ้โหต้นโพนี่ก็หลายปีกันเนี่ยนะ
ครับผม ดูด้านหน้าครับผม
เนี่ยแต่ก่อน เดินมาทางนี้แหละ
นี่ครับใช่ อืม
ลมเดียว
ต้นโพครับผม ตามรกมากครับ
ลงแล้วไป ตอนนี้เราจะกำลังจะเดินออกไปก่อนเนาะเพราะว่าฝนมันปล่อยๆมาด้วย
ผมก็
ป่ามันรกครับท่านผู้ชม รกมากเลย โอ้มาก็ หลายปีเนาะยังจำได้สมองยังแล่นอยู่
ใช่ใช่
<laughs>
มัน
ถ้าเราไม่ได้ทำคลิปแบบนี้นะคงอาจจะไม่รู้หรอก
ครับ
เนาะ
ใช่ใช่
คงอาจ
มีเพราะว่า โอ้ มาคนเดียวผมก็ไม่กล้ามาถ่ายหรอก
กล้าไหม
กลัวเหมือนกัน
โอ้ยมันนานแล้ว ถ้ามีเครื่องมาตัดหญ้าเนาะตัดให้มันดูสะอาดเลย โอ้ยผ้าเหลืองจำเชื่อมนะ
เฮ้ย มาไงวะอ๋อไอ
เออไม่
เรื่อง
ใช่เออเนียน
ไว้
เออใช่
ที่เขาศพวันนี้นะ
เรามาทางไหนอ่ะ
ฮะ
เรามาทางนี้นะ
ยังไงต่อไป
นี่ได้ กลับบ้านก็ได้
ครับผม
ถ่ายบริเวณนี้แหละว่าฝนมันตก
นะครับ สวยงามมีบ้าน
โอ้
คน
ลงอัคระแน่นอนนะ หมาอุดนะ
อาวุธดิ
อัคระ เดินไป
รอบๆบ้านเลยครับผม เป็นตอนแต่ก่อนไม่มีบ้านครับ ไม่มีบ้านคนนะไม่มีบ้านหลังนี้ไม่มีบ้านหลังนี้ ก็ยังไม่มีบ้านผมเหมือนกัน
โอ้เป็นป่าคุณไง
ใช่เป็นป่าอย่างเดียวครับ
เป็นป่าเป็นป่า
เขามาเผา เพื่อที่จะทำแบบ
เดี๋ยวเรารับชมไปเรื่อยๆเนาะ ครับตามปังกุ้งไปหน่อยไป
ถามว่าวัดมีไหมมันก็มีวัดนะ โอ้วัดมันก็ยังเป็นตัว ตอนนั้นยังไม่มี
อันนี้บ้านใครอ่ะปัง
ฮะ
บ้านใครนี่
อันนี้บ้านพี่ปิ่ม เนี่ยบ้านประมูล
ไปเลี้ยวไปบ้านปังนี่ก็ได้
ฮะ
เลี้ยวนี่
โอเค
จัดไป ทำอะไร ถอนเนี่ย
อ๋อโอ้โหตอนนี้ก็
จัดไปจัดไป
กระท่อมไม้สัง กระท่อมน้อยไม้สังครับผม โอ้ทุกคนต้นสักมันเยอะ นี่ก็ ปลูกเนาะ ปลูกขึ้นมามันก็เรียกว่าเลี้ยงงัวไปด้วยนี่ มีใจตายจากต้นงัวนะ
นี่เดี๋ยว
เพราะว่า ขี้งัวมันเค็ม
ธรรมชาติกับธรรมชาติแท้เนาะ <laughs> ธรรมชาติเกินนะเกินไปมันด่านะ
ยอดเลยแล้ว
ดูครับดูกอไผ่ท่านผู้ชมลมแรงมากเลย
เฮ้ย คน
สุดยอด ธรรมชาติแบบนี้หาซื้อไม่ได้นะครับผม นี่
ฮะ
พี่รู้แล้ว พี่ทำอะไร อันนี้ ต่อไป ท่านผู้ชมผมพาไปดูอะไรทำอะไรเล่น เอ้ยหลายคน เคยเล่นนะ
ไหน
เออ
ไหนพี่ ดูหน่อยดูหน่อย
เห็นไหม เนี่ยหาของอีกก่อน มา นี่ครับ ผมเคยเล่นนะ ฮักนี่นะ เนี่ย นี่เป็นเนี่ยเออ เนี่ย เฮ้ยนี่หาย <laughs> เฮ้ยไม่คือไม่ใช่ปะ
ไหม โอ้ย
นี่แหละ หักพวกมียางไง
อ๋อ มียางแล้ว
เออ บ้าไปแล้ว ปัญญาอ่อนครับ
ไม่หรอก มันจะมียาง
เออ ยางไอ้เป่าไงแต่ก่อนนะ
มันไม่น่าจะใช่ตอนหน้ามันมียางมั้ง
ใช่
มันกำลังออก เขาเรียกว่าไง
ต้มกินได้ไหมเนี่ย
ฮะ
กินได้ไหม
กินได้
เอาไปต้มกินนะ
ใช่
ไอ้ขี้เตียขี้เตียนนะ
นี่ยอดอ่อนนี่ กินกับตำส้มอย่างอร่อยเลยนะ
เออ นี่เนาะ
นี่แหละ
โห เพียบเลยนี่ ต้นอะไรนะ ซีหลอดนะ
ต้นซีหลอดครับผม
ไม่ใช่ซีหลอดนะ
ฮะ
ไม่ใช่ซีหลอดนะ
ไม่ใช่ซีหลอด
หน่อไม้ออกไหมเนี่ย
ออกเรื่อยๆ พี่นะ เห็นไหม ออกเรื่อย
ๆ โอ้ เนี่ย เออ นะ ไม่ เนี่ย ไม่หักไปต้มแล้ว
โอ้
น่ะ
กินไม่หวาดไม่ไหวเลย
เนาะ เอาไว้
กินหน่อใหญ่นู่นกันยังไม่หมดเลย
โอ้ นี่ก็เริ่มเป็นลำแล้วนี่
ใช่
เดี๋ยวให้มันเป็นลำซะ มันหน่อย
นี่ตัดไปทำบ้านนะนี่ ทีแรกกอใหญ่เลย กอเบ้อเร่อเลย ตัดไปทำบ้านนี่ อันนี้
ไปดูกันครับ ไปดูกันดีกว่าท่านผู้ชม
อันนี้ผมทำไว้วันนั้นยังไม่ได้เก็บเลย
เอามันแตกยอดเหรอ
ใช่ มันแตกยอดออกมา ทีแรกเป็นขาวๆ ใช่ไหมล่ะ
เออ
ขาวๆ
เออ เกือบบ่รอดเนาะ
อีกตัวหนึ่งตายแล้ว
ก็ปล่อยไปแล้ว
ตัดสักกุ่นเลย ตัดประมาณนี้ไง
ไอ้ชาพูด
เห็น
ไอ้ชาพูดได้ โอ้ย อย่าทำค่อยเลย
ตาย ตาย อันนี้รอดครับ อันนี้เป็นมะพร้าวแกง
ไอ้กอไผ่อะไรนะ
ไผ่หวานพี่
ทำข้าวหลามได้ไหม
ได้เลยนี่
นี่แหละน้ำไผ่กับข้าวหลามวะ
ใช่ใช่ นี่แหละ นี่แหละ
นี่ครับ ไผ่หวานครับท่านผู้ชม
ไผ่หวาน
โอ้ กว่าจะใหญ่เนาะ
โอ้
ปลูกมาหลายปีแล้วนะ
หลายปีแล้วพี่ ตั้งแต่พ่อผมนั่ง
โอ้ แต่พ่อปลูกหรือเปล่า
ใช่ใช่
นี่เด้ เอานั่นนี่ นี่เลย หน่อไม้
เออ ใช่ใช่
นะ ต้มมันน่าจะหวานเลย
ใช่พี่ ผมก็หาตัดไม่ทันแล้ว
โอ้ครับ ท่านผู้ชม เป็นธรรมชาติมากครับผม มี โอ้ มีทั้งกอไผ่ ต้นมะกรูด โอ้ สารพัดเลยครับ
ต้นลำไย
สารพัดเลย
เดี๋ยวแต่ต้นลิ้นจี่ ต้นมะม่วงก็มีละ ต้น
นี่เลย เรียกว่าต้นมะกอกน้ำไหม
ท้อ
มะกอกวะเนี่ย
มะกอกน้ำพี่
เออ ต้นมะกอกน้ำครับ
มะกอกป่า นี่มะกอกป่า
อันนี้อะไร อะไรวะ เรียกอะไรวะเนี่ย มันนะ
สาคู สาคู
สาคูครับเนี่ย
สาคูครับผม
สาคู ต้นกล้วย โอ้ หลายชนิดครับ ของกินไม่อดครับ ใบมะกรูดด้วยอะไรด้วยเนี่ย ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดครับ
ตะไคร้ก็มีนะ ตะไคร้ก็มี
ข่า นี่มะนาว
มะนาวใช่ครับผม มะนาวก็มี
โอ้ อันนี้ตะไคร้ครับ
ไว้กินครับผม
นี่ต้นแคก็มีครับนี่ ดอกแคท่านผู้ชมนี่
แค
ดอกแค ต้นแคต้นแค โอ้นี่อะไรใบสะพู
ใช่ครับใบสะพู
ครับท่านผู้ชมใบชะพูครับเยอะแยะเลย
สาคู
สาคู
ตะไคร้
ครับ
อันนี้แต่อันนี้อะไรเขาเรียกอะไรวะจำไม่ได้
เนี่ย
เนี่ยคือมีเนี้ย
มีกระรอกตกปลาครับนี่ ท่านผู้ชมโอ้สารพัดเลยครับ ของทำมาหากินเนาะนี่
ยอดเลย
ปลาครับนี่ปังคุง Channel นี่ โอ้มีทั้งรอกทั้งอะไรครับเยอะแยะมากเลยท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราปิดคลิปดีกว่าเนาะ คลิปมัน16นาทีแล้วท่านผู้ชม
โอ้โห
ก็จะปิดคลิปก่อนเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม วันนี้ก็ฝากคนไลค์คนแชร์ด้วย ฝากดันคลิปเลยครับท่านผู้ชมว่ายอดไลค์ก็ตกเหลือเกินครับ
โอ้โห
มาไวตกไวครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ครับผมก็มาถ่ายบรรยากาศเนาะธรรมชาติดีครับ กับบ้านปังกุง Channel
ครับผม
เดี๋ยว EP หน้าว่าผมจะไปต่อไหนกันต่อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ผมนะครับผมกับปังคุง Channel ครับผม
ครับ
คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับผม บ๊ายบาย